โอ้โหมาแล้วโอ้โห
มันขึ้นได้ปะเนี่ย
ได้โอ้มันอีโนอีเน่เลยอุ้ยโอ้โห
แต่กูไม่เห็นของสมบัติมันเลยนะเว้ย
เฮ้ยไอเจระหว่างเนี้ยเช็ค supply มันดิเฮ้ยเจมึงมากินอาหารมาเร็ว พวกเรามันลุมกินอาหารมันให้หมดเราเอาอาหารของเราเก็บไว้ชั้นล่างแล้วกินอาหารบนเรือมาให้หมดเลย แดกให้หมดแดกให้ยับ
เหี้ยอะไรวะ
เออแดกให้แบบเอออ้างเลยแดกยับแดกยับแดกยับ กูเยิบแล้วอ่ะเจ คนเหลือนนี่
แดกยับแดกยับ
อุ้ยอาหารมันเยอะว่ะโอ้โหไอ้เหี้ยกินให้หมดกินให้หมดไอ้เหี้ยอย่าให้เหลือมันจะได้สู้เราไม่ได้นี่แหละเดี๋ยวกูดูต้นทางให้
แดกยับ
โอ้โห
โอ้ยจะหมดจริงไหมสัตว์
เอา ปอบแรงอีแรงลง
นี่เบียด
ได้ยินไหมเจของกู เฮ้ยหมด
หมดแล้วแจ็ค
ต้องส่งท้าย บทส่งท้าย
เอาเฮ้ย
อาหารไม่มีอยู่แล้วว่ารอบก่อนอะ
มันไม่ได้เช็คอาหารเราเนี่ยมันเช็คละ เฮียกัปตันมันมาแล้วเฮียกัปตัน
เอ๊ะ หายไปไหนหมดวะ วิรังผลไม้
ถ้ามันแบบเรือเราต้องยุทธการเลยนะเว้ยแจ็ค
วิมันเอารังผลไม้มาสโตเข้าว่ะเจ
มันไปฟาร์มมามันไปฟาร์มมาโอ้ยดู
อุ้ย ลงไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวกูไปสแนปดูให้ไหม ตัวกูพิวไงตัวกูเล็กไง ถ้าไม่มีคนแล้วเดี๋ยวกูเรียกมึงรีบมาเข็นสมอขึ้นเลยนะ
เออตัวมึงเล็กอะ
เฮ้ยไม่มีคนบนเรือเจ จังหวะนี้แหละเร็ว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  เร็วดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยืนได้แล้วดิ
มันอยู่หน้าขวาเว้ยอยู่ก่อนหน้าขวาเดี๋ยวเรากดอีโมดโบกมือนะ นี่หน้าขวาหน้าขวา
บอกเองแล้วกันผมเป็นฐานที่ซ่อนยาก
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้สัส เห็นแล้ว แต่ทำอะไรไม่ได้
เรือมาน้ำท่วมนะพี่ตอนนี้
มาแล้วไอ้เหี้ยแจ็ค
ขึ้นเรือไม่ทันหรอกมันกลางไว้เร็ว ไอ้เจไปตุ่เรือต่อไปตุ่เรือตุ่เรือตุ่เรือ ซ้ำซ้ำต้องซ้ำ